สวัสดีครับผมตู่ kodang civic นะครับ วันนี้นะครับ ผมได้มีโอกาส ได้วายสาย Honda Civic 3 ประตูนะครับที่ วางเครื่อง D17 มาแล้ว มีปัญหานะครับวายสายไม่ครบนะครับวันนี้ผมก็จะมาวายสาย แก้งานนะครับ ปัญหานะครับที่เจอนะครับก็คือ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเกี่ยวกับรอบแอร์นะครับอันที่1คือรอบแอร์ไม่ชดเชยนะครับ เราจะต้องทำการวายสายให้ครบนะครับ2นะครับไฟ check engine โชว์นะครับ3ก็คือรอบเครื่องตัดนะครับขับอยู่รอบเครื่องตัดประมาณ 5,000 รอบนะครับหัวทิ่มเลยนะครับอันนี้เราก็จะ มาวายสาย แก้ไขนะครับให้ เครื่องสมบูรณ์แล้วก็พร้อมที่จะใช้งานนะครับ มาดูอุปกรณ์นะครับที่ เราจะต้องใส่เพิ่มเข้าไปนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับก็คือกล่องมัลติเพล็กนะครับ หรือว่ากล่องฟิวส์นะครับ กล่องฟิวส์ตัวนี้จะอยู่ใต้คอพวงมาลัยของCivic Dimension นะครับ มันจะมีอยู่ 3 ตัวที่เราใช้ได้นะครับก็คือของ Dimension ของ DC5 ของ Honda Stream นะครับ มันจะเหมือนกันนะครับ กล่อง Multiplex นะครับทำหน้าที่อะไร กล่อง Multiplex นะครับทำหน้าที่รับสัญญาณ AC นะครับมาจากสวิตช์แอร์นะครับหรือว่ามาจากเทอร์โมแอร์ แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่กล่อง ECU ของเครื่อง D17 นะครับกล่อง ECU ก็จะสั่งให้คอมแอร์ทำงานแล้วก็สั่งชดเชยรอบทำให้รอบไม่ตกนะครับอันนี้คือหัวใจหลักเลยนะครับที่เราจะวายนะครับ2นะครับก็คือ O2 sensor นะครับ เครื่อง D17A นะครับจะมี O2 sensor ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ มี 2 ตัว ซึ่งส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับก็คือจะวายมาแค่ตัวเดียวนะครับ ทำให้ เครื่องยนต์นะครับจ่ายน้ำมันไม่สมบูรณ์นะครับ อย่างนี้เราก็จะ ทำการใส่ให้ครบนะครับ3นะครับก็คือ ปลั๊ก OBD2 นะครับ ปลั๊ก OBD2 เอาไว้สำหรับสแกนโค้ดนะครับหรือว่า ใส่กับ Smart Gate รุ่นใหม่ๆได้นะครับ อันนี้ก็ ตัดมาจากชุดสายไฟ เก่าของ รถยนต์ที่เป็น OBD2 นะครับหรือว่าจะซื้อใหม่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบิกใหม่นะครับผมเบิกมาจาก Lazada นะครับ อันนี้คือ หน้าตาของ เครื่อง D17A นะครับ เครื่อง D17A นะครับจะวางอยู่ใน Honda Civic Dimension นะครับ หรือวางอยู่ในพวก Honda Stream นะครับ ตัวนี้สามารถเอามา วางในบอดี้3ประตู 4 ประตู หรือว่า EK ได้นะครับ คันนี้เขาได้ทำการแปลงเป็นคอยดีนอนแล้วนะครับ จะสังเกตว่า คันนี้ ติดตั้งตัว Vacuum นะครับ หรือว่าตัวชดเชยรอบของ Toyota มาเพื่อ แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ อันนี้พอเราวายสายเสร็จอะไรเสร็จเราก็ถอดออกนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะถอด header นะครับ เพื่อไป เจาะแล้วก็ติดตั้งเซ็นเซอร์ O2 sensor นะครับ ก็ไปที่ท่อ ไอเสียนะครับถึงแล้วก็จะทำการ วายสาย เข้ากับตัว body นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ เดินระบบไฟกล่องมัลติเพล็กแล้วก็ สายออกซิเจนเซนเซอร์เข้ากล่องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ผมได้วายสาย ปลั๊ก OBD2 นะครับ ไว้ ตรงใต้ พวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ เอาไว้สำหรับ เสียบเครื่องสแกน อ่านโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง รันระบบดูนะครับว่า มันจะ ทำงานได้ สมบูรณ์ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสแกนโค้ดดูนะครับ Read code นะครับ ขึ้น O2 sensor heater circuit blank 1 sensor 2 นะครับ อันนี้ก็คือ heater ของเซนเซอร์ ตัวที่ 2 มันไม่ทำงานนะครับ ตัวที่เราต่อเข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหา สาเหตุดูนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test กล่องมัลติเพล็กนะครับ กล่องมัลติเพล็กก็ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมลองไล่ระบบดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมลองสลับ O2 2 ตัวดูนะครับว่า เป็นที่ O2 เสียหรือเปล่านะครับ โดยผมย้าย O2 2 มาไว้ O2 1 นะครับ สลับกัน ก็ O2 ไม่เสียนะครับ ซึ่งค่า O2 เนี่ยมันอ่านอยู่ O2 sensor 1 นะครับ อ่านอยู่ แต่ว่า O2 sensor 2 นะครับ ค่า นิ่งนะครับ ไม่อ่านนะครับ อยู่ที่ 1.2 ผม เห็นจุดสังเกตเล็กๆนะครับ ว่า ตอนแรกนะครับ ตอนที่ผมรื้อ ชุดสายไฟออกมานะครับ ผมสังเกตเห็นว่าช่างวายสายคนเก่านะครับ เขา ต่อไฟบวกนะครับ เส้นสี นี่ครับ เส้นสีเหลืองเขียวนะครับ ต่อไฟบวก มาเข้าขั้วของ เซ็นเซอร์ ground ของ O2 ตัวที่ 2 นะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตที่ผมเห็นนะครับว่า เขาต่อไฟบวกเข้ามาเลยโดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ดู on switch แล้วผมจะเช็คให้ดูว่า ตรงนี้มันเป็นไฟบวกนะครับ นี่ครับ โดยยิงไฟบวกจากสวิตช์กุญแจนะครับ เข้ามาที่ ขั้ว O2 sensor ground นะครับ น่าจะเป็นสาเหตุนะครับทำให้ กล่องนะครับไม่อ่านค่าเซ็นเซอร์ตัวที่2นะครับ น่าจะ กล่องน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ไม่อ่านค่าเซ็นเซอร์ ส่วน ตัว กล่องมัลติเพล็กนะครับ ผมได้ ไล่สายแล้วนะครับ ก็ไม่มีจุดไหนที่ต่อผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องรอกล่องมัลติเพล็กใบใหม่มาลองเสียบดูนะครับ ไม่แน่อาจจะเสียที่กล่องมัลติเพล็กนะครับ หรือไม่ก็ เจ้ากล่อง ECU ตัวนี้อาจจะมีปัญหาแล้วนะครับ เนื่องจาก ไฟย้อนเข้ากล่องนะครับ ก็ สรุปนะครับว่า กล่อง ECU นะครับ มีปัญหานะครับ เนื่องจากว่า ช่างนะครับได้ต่อ ไฟบวกย้อนเข้าที่ เซ็นเซอร์ ground ของกล่องนะครับ ผมคิดว่าสาเหตุที่เขาต่อเซ็นเซอร์ย้อน เข้ากับ ground นะครับเขาน่าจะ ต่อหลอกเพื่อหลอกเซ็นเซอร์นะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถ ที่จะต่อหลอกได้นะครับ ก็เลยทำให้กล่อง ECU พัง ตอนนี้ แอร์ก็ทำงานปกติแล้วนะครับ กล่อง มัลติเพล็กไม่ได้เสียนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูชดเชยแอร์ นี่นะครับชดเชย สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ค่า O2 sensor ตัวที่2นะครับ ทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ โค้ดนะครับไม่มีแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับไม่มีโค้ด นี้มาเช็ครอบนะครับว่า รอบเครื่องยังตัดอยู่ หรือเปล่านะครับ นี้รอบเครื่องยังตัดอยู่นะครับ เดี๋ยวผม เช็ค speed Speed sensor ไม่ทำงานนะครับ อันนี้สาเหตุผมคิดว่าน่าจะเกิดจากกล่องนะครับ ไม่ match กับตัวเครื่องนะครับ เพราะสัญญาณ speed ไม่ขึ้นเลย แต่ว่า กล่องใบเก่านะครับสัญญาณ speed ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวต้องหาสาเหตุอื่นต่อไปนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ทุกอย่างทำงานสมบูรณ์หมดแล้วครับเดี๋ยว เราจะ มาลอง เช็ครอบดูนะครับว่ารอบยังตัดอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ รอบก็ ไม่ตัดแล้วนะครับ รอบ สุดอยู่ที่ 7,500 พอดีนะครับผม โอเคครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการวายสายแก้งานเครื่อง D17A ใน Body Civic 3 ประตูนะครับ เพื่อนๆดูแล้วก็ เอาไว้ใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณานะครับในการที่จะ วางเครื่อง D17 นะครับว่า จะต้องเลือกอู่หรือว่าหา อู่ที่ สามารถวางได้จบกันจริงๆนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีกันหลายอู่นะครับที่วางแล้วก็วายสายกัน ได้จบ จริงๆนะครับผม ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ EP หน้านะครับจะ เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมารอติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ